สวัสดีครับผมนัทล้อแท้นนทบุรีนะฮะวันนี้ก็ มีรถอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ เป็น อ่าค่ายของคาวาซากินะครับ เป็นสายพันธุ์ W นะฮะตัวนี้จะเป็น Kawasaki ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดห้า นะครับคันนี้นะฮะ ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดห้า ปี สองพันสิบแปด นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะรถเจ้าของเก่าเนี่ยใช้งานแบบวิ่งข้ามจังหวัดทุกวันนะครับ ไปกลับบ้านทำงานต่างจังหวัดตลอดนะครับ รถมาที่ผมเนี่ยก็จะมี เสียงดังนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยผมก็เลยคิดแล้วว่า เอ้ย เรา เรามาดูแลรถคันนี้กลับมาดีกว่าไหม คือทำเครื่องใหม่ดีกว่านะครับ ผมก็เลย อ่ะ ตัดสินใจเลยรื้อดูใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เครื่องทำใหม่หมดนะครับ เป็นเครื่องชุดหัวเนี่ยใหม่ทั้งหมดเป็นเบิกโรงงานนะ เดี๋ยวผมจะหยิบบิลมาให้ดูนะครับ อ่ะ และนี่ก็จะคือบิลของคาวาซากินะครับ ที่ผมเบิกอะไหล่จากศูนย์ทั้งหมดนะ เป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดนะ ที่ผมเบิกมาใส่คันนี้นะครับ ผมบอกก่อนราคารถคันนี้มันจะมีตั้งแต่ราคา สามหมื่น ปลายๆถึง สี่หมื่น สี่หมื่น ที่ผมเห็นแพงสุดก็ประมาณมือสองนะจะประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วตัวนี้เป็นสีหายากนะ แล้วเรามาดูบิลกันครับว่าผมทำไปเท่าไหร่ แล้วก็แล้วมาดูราคาขายกันว่าผมขายเท่าไหร่นะครับ มาเข้ามาดูบิลกันใกล้ๆนะครับ อันนี้บิลแรกนะครับของของ คาวาซากินะ ผมจะเบิกเป็นกระเดื่องวาล์วนะครับ ประเก็นฝาจานไฟ เพลาเราลิ้นก็คือแคมนั่นแหละครับ ฝาสูบเบิกใหม่นะ ฝาสูบ หกพันสอง หกพันสาม นะฮะ แล้วก็แกนกระเดื่องเบิกใหม่นะครับ ซีลก้านวาล์วเบิกใหม่นะครับ บิลที่สองนะครับ มาดูนะฮะ ตัวนี้จะเป็นประเก็นฝาสูบ โซ่ราวลิ้นตัวดันโซ่ยกชุดนะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่ง อันนี้จะเป็นบิลนี้จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทกับบิลนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับ นี่คือทั้งหมดที่ผมเบิกมาจากศูนย์นะครับ ก็คือ คือผมว่าถามว่าแพงไหม คือผมว่า ถามว่าแพงไหม ถ้าสำหรับการดูแลรถ แล้วคือรถคันนี้เป็นรถที่ใช้งานจริงๆ ใช้งานจริงๆ คือใช้งานแบบข้ามจังหวัดทุกวันเนี่ย ผมบอกเลยว่า ไม่แพงนะ คือถามว่า ไม่แพง แล้วเป็นรถที่เบิกอะไหล่เร็วมาก ผมบอกเลยว่าคาวาซากิทำผมประทับใจอย่างหนึ่งคือ รออะไหล่เจ็ดวัน ห้าวัน คือห้าวันนี่รีบโทรมาแล้ว ยังไม่ถึงห้าวันด้วยโทรมาแล้วว่าของมาถึงแล้วนะครับ รถคันนี้ทำใหม่หมดนะครับ ยังไม่รวมค่าช่างนะ อะไหล่ที่ผมทำมานะครับ นะฮะ ดูได้เลยครับ แล้วก็เป็นตัวตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะ ก้านเบรกผมเบิกมาจากอินโดนีเซียนะครับ ตัวนี้อินโดนีเซียมีขายนะ เป็นเบิกมาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เพราะว่ารถอาจจะมีการล้มมาบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าศูนย์ตรงหมดไม่ได้ล้มแรงนะ รถรถพวกนี้คือข้อเสียสำหรับผมนะ สำหรับผมคนเดียวนะ ข้อเสียของคันนี้คืออะไรรู้ไหม ขาตั้ง ขาตั้งไม่รู้จะชันไปไหนนะครับ บางทีล้มอะไรเอ่ย ล้มเนี่ยบางทีไม่ได้คว่ำล้ม ไม่ได้ขับล้มนะ จอดเนี่ยล้มนะฮะ ก็คือในกลุ่มก็จะมีการขายกันแบบว่าขายขาตั้งคู่นะ อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ อ่ะ ดูคร่าวๆเครื่องยังเป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิม ฝาบนใหม่นะครับ แคมใหม่กระเดื่องวาล์วใหม่คือทุกอย่างใหม่ คือ overhaul คือแทบจะ overhaul ใหม่ทั้งหมดนะฮะทำใหม่หมดนะคาบูเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอส อี ด้วยเป็นสีหายากนะ ในตลาดสีนี้ยังไม่ค่อยเห็นนะ ยังมีน้อยนะครับ ดูไมล์ฮะ ปี สิบแปด วิ่ง สี่หมื่นหกพัน ครับ คือวิ่งทุกวัน แล้ววิ่งไกลตลอดนะครับ ก็คือเหมาะสำหรับการดูแลแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูสีคร่าวๆนะครับ ดูคร่าวๆรถก็จะมีตำหนิบ้างตามการใช้งานนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะ คือรถใช้งานจริงๆนะครับ แล้วดูแลถึงรถใช้งานเยอะแต่ดูแลถึงผมบอกเลยว่าเอาไปใช้ต่อยาวๆแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูมาฟังเสียงอ่ะเดี๋ยวผมอันนี้ปิวนะ เดี๋ยวผมเหน็บไปก่อนนะเหน็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงรถคันนี้ดูนะครับ สตาร์ทมือนะครับอ๋อเปิดไฟเลี้ยวทิ้งไว้เมื่อกี้ รถติดแล้วนะครับ รถติดแล้วนะครับ เดินนิ่งๆนะครับ ฟังเสียงนะครับ เสียงเครื่องนะครับ เงียบมากนะครับ แล้วมาดูระบบไฟนะครับ ระบบไฟของตัวรถกันนะครับ มาดูระบบไฟหน้าก่อนนะครับ มาดูไฟหน้านะฮะ ไฟหน้าติดไหมอ่ะไฟหน้าติดนะครับ ไฟหน้าจะเป็นโคมหลอดธรรมดานะครับ ยังเป็นความคลาสสิกของรถสมัยนั้นนะฮะ อ่า ไฟหน้านะครับ ติดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายติดนะครับ ไฟเลี้ยวขวาติดนะครับ ไปดูด้านหลังครับ ดูด้านหลังนะครับ ไฟปกติติดไหม ไฟหลังหลอดขาดนะครับ เบรกติดไหมฮะ ไฟเบรกติดนะครับ อ่า ดูไฟเลี้ยวซ้ายครับ ติดนะฮะ ไฟเลี้ยวขวาครับ ติดนะครับ แต่ แต่ดังนะครับ รถคันนี้ระบบไมล์ขึ้นครบหมดนะครับ อ่า พร้อมใช้งานเดินทางไกลได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องตำหนิของคันนี้บ้างดีกว่า เรามาพูดกันเรื่องตำหนิของรถคันนี้บ้างดีกว่านะครับ รถคันนี้นะครับ ตำหนิแรกเลยนะครับ ที่เห็นชัดๆเลยนะครับ เป็นรอยนี่นะครับ นี่ รอยรอยเป็นรอยแผลนะ เป็นรอยแผลตรงนี้แต่ตรงนี้นะครับ ไม่ไม่ไปเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็มีรอยตรงนี้เป็นรอยสีนะครับ ไม่มีแตกหักอะไรนะครับ ตรงนี้ เป็นรอยสีขีดข่วนตามการใช้งานโดนหินกระเด็นใส่อะไรเอ่ย นี่นะครับ นี่ตรงนี้อีก นี่ ตรงนี้ก็มีรอยเหมือนกันนะครับ ก็มีรอยตามการใช้งานครับ รถใช้งานเยอะนะครับ แล้วก็ใช้งานจริงๆ ไม่ได้เอามาจอดนะครับ ใช้งานแบบรถมันสามารถใช้ใช้จริงๆได้อะคือขับไกลๆได้ และตำหนิใหญ่คือตรงนี้เลยครับ มาดูนี่เลยครับ ถังครับ ตรงนี้ถังจะมีรอยบุบนะครับ ตรงนี้นะที่ผมวงไว้นี่นะ ไม่ได้รถชนรถล้มนะ อันนี้คือจอดตั้งขาตั้งแล้วล้มนะ ผมบอกเลยตรงนี้ลงไปนะครับ โดนลงไปคือใครเอาไปซ่อมก็เอาไปซ่อมได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ติดตำหนิตรงนี้ก็ ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ทุกอย่าง ใช้งานปกติหมดนะครับผ้าเบรกเปลี่ยนแล้วอะไรเปลี่ยนแล้วนะครับ มาเรามาฟังราคากันครับอ่ะเรามาดูนี่ก่อนดีกว่า ว่ารถคันนี้คันใหญ่ไหมนะฮะผมสูงร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ น้ำหนัก เก้าสิบห้า นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองนั่งรถคันนี้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ การนั่งก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือขับสบายนะครับ ขับสบายมากจริงๆ ตำแหน่งแฮนด์นะครับ ตำแหน่งมือประมาณนี้ ขับสบายมากนะครับ สามารถขับต่างจังหวัดได้ทัวริงได้เลยนะครับ มา มาดูครับประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องราคาแล้วทีนี้ ราคาคันนี้นะครับ ราคาตลาดตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น ปลายถึง สี่หมื่น กว่าขึ้นไปนะครับ และรถคันนี้ผมซ่อมมาทั้งหมดตีไปกลมๆนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาททั้งหมดนะ รวมค่าช่างค่าของค่าอะไรเรียบร้อยนะฮะ ผมขายคันนี้เพียงนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รถคันนี้ภาษีไม่ขาดนะ ขาดแต่ไม่เกินนะ เดี๋ยวผมต่อให้นะ ไม่มีปัญหานะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานได้เลย รับประกันเครื่องยนต์นะครับ ทุกอย่างเบิกศูนย์ใหม่หมดนะครับ ตามบิลนี้มีบิลให้ดูนะครับ ไม่ได้เฟกว่าทำนะ ทำจริงๆ แล้วเปลี่ยนจริงๆ มีอะไรเดิมให้เห็นด้วย ว่ามันเสียหายตรงไหนนะครับ ยังไงสนใจโทรมานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า ครับ นัดครับผม คนเดิมครับ คนเดียวขอบคุณครับ